สวัสดีครับผม บี จี เอ็ม Basgamer นะฮะวันนี้มาเจอกันกับเกม Slither dot io <laughs> มา ยังคิดว่าเองเจ๋งก็เข้ามาเพื่อนมาแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแน่เขาเรียกว่าเปรี้ยวตั้งแต่เด็กนั่นไงนั่นไงอย่าอย่าคิดจะสู้กันนะเข้าใจไหมในใต้ลามอยู่ไม่ไกลถึงนะจะไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะแต่บอกไว้เลยฝีมือนะนี่ยังไม่ลดน้อยถอยลงไปเข้าใจไหมหนอนทุกตัวในเซิร์ฟนี้กำลังจะสวยนั่นหมายถึงนะจะจัดการแม่งให้เรียบตั้งแต่หนอนตัวเล็กตัวไหนตัวตัวตัวน้อยตัวกระจ้อยร่อยตัวจิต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 จิ๋วหรือจะเป็นหนอนอะไรก็ช่างนะจะจัดการให้เรียบเลยด้วยความเก็บกดไว้บอกไว้เลยหนึ่งในใต้ล่าอยู่แค่นิดเดียวแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะปั๊บปึ๊บแน่หนอนพยาบาลเองคิดว่าเจ๋งละวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าว ไอ้หนอนดาวแดงแหม ขี้งกเหลือเกินนะแบ่งกันกินก็ได้เฮ้ยหรือคิดว่าเจ๋งเองก็เข้ามาชนตัวนะสับเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จ นี่นี่ไงตา <laughs> นี่ไงนี่ละตัวเล็กๆนี่ละตัวดีเลยนะต้องจัดการมันให้เรียกให้สวัสดีไอ้หนอนโง่ได้ มาสิมาสินี่เขาเรียกว่า double kill มาไอ้หนอนชัยตูดจำน้าได้หรือเปล่าเฮ้ยโธ่ไอ้นึกว่าจำได้มานี่แล้วมามามาให้ชัยทันที ไอ้ไอ้มันไอ้เชี่ย แม่งไงนี่เครื่องร้อนแล้วเนี่ยเครื่องร้อนแล้วเนี่ยไม่ใช่เครื่องนะตอนเนี้ยหัวกูร้อนแล้วเนี่ยมามาโอ้ยไอ้หนอนดาวเอ้ยมาเนี่ยไอ้หนอนแดงเอ็งคิดว่าเจ๋งก็เข้ามาเพื่อนไอ้ไอ้น้องน้องก้อยปะวะหนอนแดงชื่อก้อยนะ <laughs> น้องก้อยมาเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จพี่เถอะน้องไงไอ้หนอน เกมนี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกหัวสมองของผมมันด้านชากับเกมสลิดโอ้โหโว้โว้โว้ว้าว ว้าวไอ้หนอนยิ้มไปไกลๆเว้ย yes วู้โอ้โหโอ้โหมาเต็มไว้มาเต็มไว้ เฮ้ยไอ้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 สลัดไอ้ ไอ้ชิบหายแม่ยิ้มแบบเชื่องช้าเย็นชายสลัด มันต้องมีสักตัวที่เป็นเหยื่อของผมแล้วนะถึงจะตายหลายรอบแต่เขาเรียกว่าตายแบบดูเชิงอยู่ไหนมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งไอ้ตัวเล็กๆอยู่ไหนวะเพื่อนได้ได้ตายไปสองแล้วไงเอาท่อไว้ไม่ได้มาดิได้จริงก็เข้ามาดิไอ้ดอนยิ้มไอ้ดอนนี่มึงตายมึง yes วู้ ไอ้โอ้โห แม่งไอ้ต้องใจเย็นๆไอ้หนอนเขียวเสวยมาไงเพื่อนหนอนช็อกโกแลตมาไงวะเพื่อนสบายดีไหมเพื่อน yes ตายแล้ววู้ อย่าอย่าไอ้หนอนสีเนื้อเองคิดว่าเจ๋งก็เข้ามาไว้นี่ไงตายซะ ข้าคือหนอนผู้ดีตีนอุ้ยนี่นี่หนอนดาวแดงนี่มาเนี่ยไอ้หนอนตัวเล็กกระจายลอยไอ้หนอนตาแดงมึงไม่ยังไม่ไปหาหมอไอ้หนอนยิ่งไปไกลเลยตาแดงมาเนี่ยไอ้หนอนแดงโอ้โหเกือบแล้วสลัดผักไอ้นี่ไอ้หนอนแดงคิดว่าเจ๋งไงวะเจ๋งก็เข้าไอ้หนอนขดขี้โอ้ขอบคุณหนอนขดขี้ วนแม่งเลยมาเนี่ยมึงมาเนี่ยไอ้หนอนเอ้ยมาเนี่ย yes แน่ตาแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ทำไมทำไมทำไมไอ้โอ้โห อีหนอนม่วงอีสลัดเอ้ยแม่ง หนอนตาแดงไง วิ่งกันเพื่อน นั่นไงหนอนตาแดงนั่นไงนั่นไงเจอของจริงเข้าไปเป็นไงขนลุกกันสิ ไอ้นี่ของข้าไว้น่าจริงก็เข้ามาแน่ฮะเชียวเอา ไอ้ อะไรอะไรโธ่ไอ้ข้ารู้ข้าเห็นจะมาเล่นอะไรเนี่ยดูสิดูความหนาดูความยาวก่อนแล้วค่อยมาพูดไอ้หนอนตาเดียวมึงมาเนี่ยมันมันมัน มานี่ไอ้หนอนตาเดียวนี่เขาเรียกว่าฆาตกรตัวจริงเว้ย <laughs> เรามาลองเชิงกันสักนิดนึงก็ดีเปล่าไอ้หนอนดาวแดงลองเชิงกันดีไหมอ๋อไม่น่าจริงนี่หว่าเฮ้ยปุ๊บปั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 ๊บโอ้โหวนปั๊บปั๊บปั๊บมวนวนว้าวโอ้โห